ก็ถึงบอกมันยาก คือเราก็จะแนะนำก็ไม่ถูกเพราะคือสุดท้ายคือแม่งคือเอเลี่ยนอ่ะ
อืม
คือถ้าเทียบกันถ้าอ่างงี้อย่างไอ้ Predator นั้นที่ยิงกับคนยังรู้สึกน่าสนใจกว่า
ฟิลเตอร์มีหลายแบบไงหลายหลาย type ไงอะไรเงี้ย
รูปแบบการเล่นไงแต่นั่นคือ พี วี พี ไง
เออใช่
อยากรู้เหมือนกันถ้าเป็น พี วี อี จะเป็นยังไง
มันก็คง
จริงๆอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไร Predator P เอเลี่ยนเลยป่ะแล้วก็เป็น P จะได้แบบมีอาวุธหลากหลายหน่อยเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายกูก็กลัวไม่เอามาไม่กี่อย่างในฉากอะในเกมในหนังเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึก
อืม
drop ไปอีก แต่อย่างที่บอกไงมันก็ต้องแข่งกันนะตอนนี้ก็ดูว่าตอนนี้ถ้าแนวเนี้ยตอนนี้บัฟเฟอร์บัตมันดูน่าสนกว่าแค่นั้นแหละ
อืม
เอเลี่ยนมันบอกไม่ออกเมื่อไหร่
ยัง น่าจะบอกแต่กูลืม เกมที่รอคือ Evil Dead หวังว่าจะแจ่ม
เอวี่เดมันคือสายเดียวกับไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ Dead by Daylight ไม่ใช่เหรอ
นึกว่านึกว่า Killing Floor อืมฮึ โรงพักอยู่ไหน
ถึงบอกทีมควร random ให้เจอ ด่านที่มันหลากหลายกว่านี้ไหมเนี่ย
อืมจะแต่เดิมๆซ้ำๆอยู่ได้
คือบางทีมึงช่วยจับระบบไอ้แบบนี้หน่อยก็ดีคนนี้เคยเล่นด่านนี้แล้วบ่อยแล้ว
เออ เหมือนลดเปอร์เซ็นต์ลงแล้วไปเอาแบบอื่นมาบ้างอะไรเงี้ย
เบสเบสเบส
โอเคอยู่ตรงมึงใช่ไหม กูจะขึ้นไปปั่นชั้นบน สวย อ้าว กลายเป็นอีกคนหนึ่งโดน ไปชั้นบนละ
เนี่ยไป รีบปัดชั้นบนก่อนจะได้มีที่วิ่งง่ายๆทุกคนจะได้รู้ว่าไม่ว่าข้างบนมาได้
อืม เฮ้ยได้ยินเสียงหัวใจตรงในโรงพยาบาลมา
มึงก็อย่ากลัวสิ อย่างน้อยมึงก็เผื่อเผื่อไอ้เพื่อนที่
เนี่ยก็มีหลุมโดดลงได้อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวกูบอกไว้ปื้มออกลม
หายตัวแล้วเหรอคะ
มึงดูประตูของข้างหลังมึงนะกูดูด้านซ้ายกู
เออ เออ เฮ้ยมีควันว่ะ
มึงอย่ากลัวควันไอ้เหี้ย
มันมีอยู่แล้วปะวะมันอยู่ควันมันขึ้นอ๋อเหรอ
เออ มีอยู่แล้ว
ป้องป้องอยู่ข้างนอก
ปอดแหกนะเราเนี่ย
ดูประตูหลังนี่นะอ๋อควันมันเป็นฉากนี่หว่าอ่ะ
เห็นไหม ล้ม
หู
เออ อ๋อ
อ๋อ
ต้องแสงดารามึงโดนป่ะ
กูโดน
ระวังนะกูก็โดนเพราะกูอยู่ใกล้เหมือนกัน
งั้นแอบ
ระวังนะมันกำลังวิ่ง
อยู่ตรงไม้แหละมา
ไม่ไรหรอกเวลาสามสิบวิ
อืม
หาไม้ได้อันนึงก็น่าจะจบแล้ว
อืมกูรออยู่ตรงไม้นะมา
มึงอยู่แถวนั้นไว้นะเดี๋ยวเผื่อช่วยเพื่อน
เออ
อาจจะหมดแล้วรีบไปช่วยเพื่อนเลย
โอเคกูหายละกำลังไป มันเฝ้าหรือเปล่าเถอะ
เพื่อนวิ่งไปสองคนอ่ะมึงด้วยอ่ะ
โอเค เพื่อนถึงแล้วเพื่อนคนหนึ่งถึงแล้วกูไปปั่นไฟ
แล้วมึงหา มึงหาเครื่องปั่น
อืมปั่นอยู่ อยู่ที่กู
นั่นแหละล่อล่ออย่าไปทำเพื่อนนะ
ลากมาละลากมาละ ไม่ตามอ่ะ เฮ้ยมันหามันหาคนเจ็บ เครื่องนี้สองเครื่องอยู่ติดกันกูต้องเอาออกก่อนเครื่องนึง
เอาเลยเอาเลย
อ่ะมันน่าจะตามไปหาคนเจ็บแหละมันไม่อยู่ที่กูละ
ก็รีบเลยถ้างั้นต้องรีบ
โอ้โอเค
เพื่อรับแทนหนึ่งคนก็ยังดี
อืม
จริงๆสุดท้ายมันต้องควรรับแทนบ้างอะ
มันต้องแบ่งกันโดนไงมันจะได้มีเวลาถ้าโดน
ถ้าแบ่งกันโดนอ่ะซอ่าพวก
อืม
killer จะเสียเวลาเยอะ
อืม
กูเครื่องนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สองคนนี้มันอยู่ใกล้กันมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องระวังเพราะงั้นเวลาโดนแบกถ้ามันเดินมาใกล้ๆมึงต้องเดินออกห่าง
อืม
มึงอยู่ด้วยกันทั้งคู่เปล่าวะ
ไม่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 คนนึงไม่เห็นคนเจ็บอ่ะ
เออทำไมกูไม่เห็นวะ อ๋อเพื่อนอยู่เจ็บอยู่ไกลคนเจ็บเจ็บอยู่ไกล คนเจ็บฮิวตัวเองอยู่
อืม กูได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มาที่กู มาที่กู ไล่กู
กลับเมื่อไหร่บอกนะ
ตีไล่กูอยู่เนี่ยไล่กูยับยับ โอ้ยเจ็บ ลากมาไกลมากเครื่องกูใกล้จะเสร็จแล้วตรงที่กูปั่นเมื่อกี้เนี้ย
อืมเดี๋ยวกูตามไปเสริมมัน
ไปซ้ำเลยเพราะกูมันได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ขวางไว้ ร่วง น่ะตรงไปเลยอ่ะตรงไปเลยเครื่องนั้นน่ะ
แต่เพื่อนเราอีกคนนึงต่อฮิวตัวเองไว้แล้ว
เครื่องนั้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละมันไม่ได้กระทืบ เออเครื่องเดียวอ่ะ
อ่ะ อันเนี้ยมีลอง
<laughs> หายไปแล้วหายไปแล้ว
<laughs> มึงลองโดนโนวันเดี๋ยวกูเพิ่งเคลียร์โทเทมไปสองอันเลย
เออไม่เจอตัวเทมเลย หายไปแล้วไม่เห็นเลยทีนี้ ปั่นไฟกันไปก่อนนะจนกว่าจะมีคนโดนไล่อะมีคนวิ่งมาเหรอ
เนี่ย เครื่องอยู่ตรงนี้สองเครื่อง
ปั่นไปเลยปั่นเลยมีคนวิ่งมาเนี่ยใครมึงเหรอ
ไม่ใช่กู
บิวบิวรอช่วยกูอยู่ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้กลับมากลับมาเฝ้าปั่นไปเลย บิวรอช่วยอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูแกล้งเดี๋ยวกูแกล้งระเบิดก่อน
เดี๋ยวลองแกล้งระเบิดไป บิวมันรออยู่ เห็นบิวปะวะ อ้าวบิวล้มไม้บิวล้มไม้แสดงว่าบิวโดนเห็นอยู่
ต้องกูต้องไปช่วยวะ
เออวิ่งมาค่อยวิ่งมาบิวมันวิ่งอยู่
เพราะมันมีเครื่องหนึ่งสีเหลืองเห็นป่ะ
ตามปะวะไม่ตามไม่ตามกลับมากลับมาเฝ้าเฝ้าแต่เพื่อนคนหนึ่งปั่นไฟอยู่แหละ บิวบิวไปไปปั่นไฟแล้วมั้งน่ะไปไกลเลย
เดี๋ยวกูรอก่อน
บิววิ่งอยู่แต่เพื่อนคนหนึ่งปั่นไฟอยู่ ไม่น่ามีปัญหาหรอก
บุยยังไม่รู้มีบอลไทม์ป่ะ
บิววิ่งมาแล้วบิววิ่งมาแล้ว
กลับไปแล้วนะ
เออกูน่าจะตายทั้งนั้น
มีบอลไทม์ป่ะ
ไม่มี
มันกลับไปแล้วนะกลับไปทางด้านหน้าพี่บิววิ่งไปเมื่อกี้
ก็คือเออออกประตูไปเลยออกประตูเลยนะ มันหากูอยู่แหละ
หลุมอยู่ตรงนี้นะตรงที่กูยืนอยู่ใกล้ๆกับบ้านเล็กอะจะมีมีตรงเดินไปที่ตรงกลางมีเลย
โอเคมันหากูไม่ยังหากูไม่เจอโอเคหากูไม่เจอแล้วหากูไม่เจอแล้วน่าจะไปที่ประตูแล้วล่ะ ไปทางที่มึงปั่นไฟเมื่อกี้เนี่ย
ก็คนละฝั่งกันละ
มันวิ่งใครเจอใครไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นเงาเงา
ยังไม่เห็นนะ
ไปทางที่มึงปั่นไฟ
อ๋อมันมีที่กันไม่มีที่กั้นมีที่กั้นอ่ะอันเอา perk ไอ้นี่มาเลย ฮิวตัวเองไปไอ้
พอเด่นน่ะเหรอ
perk ของไอ้ไอ้ตัวหล่อ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว อ๋อที่กั้นเหรอกั้นเพื่อ
เออไอ้ไอ้ที่กั้นที่เปิดอะ
อ๋อต้องรอ
สามสิบหรือสี่สิบวิแป๊บหนึ่งอะกูอยู่แถวนี้แล้ว
โอเคมันรออยู่ อ่ะกูรออยู่
มึงไปหาประตูหนึ่งก็ได้ โอเคตรงนี้เพื่อนเพื่อนกูรอแล้วกูไปประตูนึง
กูอยู่ประตูนี้กูอยู่ประตูนี้แหละ มันอยู่ที่มึงอยู่ปะ
ไม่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 เห็นไม่เห็น
โอเคน่าจะกลับมาวะ
มึงฮิวเสร็จยังอะ
อยู่เสร็จแล้วอยู่เสร็จแล้วอ้าวอยู่นู่น
เปิดประตูเลยเปิดประตู
กดเปิดอยู่ ที่จริงกูมี Borrowed Time น่าจะให้กูไป
ก็เดี๋ยวกูก็ไปด้วยไง
โอเคได้สี่สิบ ห้าสิบ ก็แต่กูโดนสองแล้วนี่หว่าอย่าลืมดู เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบไม่รู้มีโนวันไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
โอเคงั้นพร้อม
กูไปเดี๋ยวกูอืมกูไปโดนก่อนหนึ่งทีดีกว่าไหมนะ
อืมน่าจะต้องเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวกูไปยืนให้มันเห็นหน้ามึงอ้อมเอา
อืม มันเจอใครก่อนวะเจอมึงเหรอ
ไม่รู้มันยืนมองกูอยู่
มันได้ยินได้ยินเสียงแต่ยังไม่เห็นตัว
มันอยู่กับกูเนี่ย
โอเคกำลังวิ่งไปอ้อมไปหาเพื่อน
ระยะแต่ดูอ่ะเดี๋ยวกูล่อมันก่อน
เออกำลังอ้อมกำลังอ้อมไป
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เอออะไรล่ะกำลังอ้อมไป
เฮ้ยมึงจะไปก็ต้องรีบแล้วเพื่อนจะตายแล้ว
วิ่งไปแล้วเนี่ย ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
ถึงไหม เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปโดนตีหนึ่งทีก่อนไหม
ไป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 
เฮ้ยมึงบล็อกมึงล่อดิกูต้อง
รอดแล้ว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 
ชนให้เพื่อน
โอเคกูโดนแล้ว
ไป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 
ตามกูตามกู
ไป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  วิ่งไปเลยวิ่งไปให้สุดวิ่งไปให้สุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด ทุกคนอยู่หลังมึงหมดเลยอ่ะมึงตรง
โอเค กูออกแล้ว จะถ่วงเวลาให้ เอ้า
บล็อกบล็อกบล็อก ไม่ให้แบ็คไม่ให้แบ็คคานไปดิบิว
เอามาวิววิวเร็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 วกูถ่วงให้แล้วเร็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 ว เฉียได้แค่นี้
นี่บิวเขามีแทง
เอ้ยมา
ข้อดีอ่ะ
เฮ้ย
มึงโดนล่อไปเนี่ย
หลอดหลอดหลอดโอ้โหแม่งเอาจริงเลยแม่งกวนตีนมาก
กูก็ไม่รู้มึงมีแทงหลังนี่
ถ้าเกิดเราไปช่วยมันเมื่อกี้ก็คือไม่แทงไม่ได้
แม่ยังไงก็แทงได้
ถ้าเกิดไม่ฮิวมัน
ยังไงมันคือมันรู้สึกตัวมันต้องห้ามกดฮิว
เออห้ามให้ห้ามฮิวแต่เพื่อถ้าเพื่อนมีฮิวเหรอวะห้ามไม่ได้ปะ กูไม่รู้จำเงื่อนไขการแทงหลังไม่ได้ละ หมดเอา
ก็คือคิดว่าไม่น่าได้นะคือหมายถึงถ้าเพื่อนฮิวน่าจะได้แต่ถ้าเพื่อนไม่ฮิวไม่
อืม
คือห้ามทำอะไรเลยอ่ะ
อืมอืมนั่นแหละถ้าจะเป็นอย่างนั้น อะไรวะน่ะ
นี่บิวบิวบิวสอนด้วยบอกว่าน่าจะใช้ perk อื่นเพราะนี่มันแย่สำหรับ killer
อ๋อเปิดฟังเสียง
เอออันนี้ก็ไม่ควร
ต้องแสงดาราอืม
แล้วเขาบอกไม่มีเขาบอกไม่มี perk เยอะ
อืม
แล้วก็